เปิดคลิปมาทีไรนี่คือมีแต่คนตีกันด้วยอยู่รถกบในตำนานนี่ทุกคนโอ้เรื่องสวัสดีคนดูเลยสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับใครใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี สองมาไปดูด้วยนะแล้วก็คนที่ดูอยู่ก็ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยที่ทำคลิปเองก็กดไลค์ใช่ไหมมีไมเมเนสหรออือสองล้านหมุนโอ้โหโคตรไม่คุ้มเลยนะทุกคนยี่กระบะซิ่งโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันพี่ได้รถใหม่มาคันนี้เลยเปิดกาชามานี่คันนี้เลยครับทุกคนวันนั้นเปิดกาชาไม่ได้ให้ทุกคนดูนะแต่มีใน stream นะย้อนหลังดูสวยเวลาสวยเวลาแรงมากเลยนะนะครับดูอันนี้แต่งเต็มนะทุกคนแต่งเต็มนะแต่งเต็มนะรถพี่เอาอย่างนี้เอางี้ดีกว่าทุกคนตั้งชื่อรถคันนี้มาคนไหนตั้งชื่อแบบเฟี้ยวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาตั้งเลยคลิปหน้าเดี๋ยวตั้งชื่อตามนั้นเลยดูเหินดูเหินดูเหิน ไม่เพื่อนโดนวะ ไม่ช่วยเพื่อนก่อนปะวะ อย่างนี้ว่ะโอเคทุกคนถึงในเบลเรียบร้อยละดูสภาพรถเป็นไงล่ะ บุกบั่นมั้ยล่ะบุกบั่นฝ่าดงไงกว่าจะมาถึงไปดูตู้ของกันดีกว่านี่ประตูพี่นี่ไงประตูหมา skin ใหม่หู ดูดูครับอันนี้น่าจะเป็นปลาฉลามนะนี่น่าจะเป็น dagger นี่จะเป็น เอ็ม ไนน์ นี่น่าจะสนับแล้วก็มาเชไม้ปืนนี่ลายนะครับ ลายใหม่ลายใหม่เทปะล่ะ เทปะล่ะ ใครมีนี่คือตอนนี้เฟี้ยวมากอะเฟี้ยวจัดอะอย่างนี้ดีกว่ามันก็ใช้ของตีเยอะอยู่นะของตีเยอะอยู่อะลองปะล่ะลองชุดไหมลอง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 โอ้เหี้ยคนเยอะมาก
เอาเท่าไหร่อะเหล็กปกติอะ อยากได้เท่า กองเหล็กอะไม่มีอะเอาไหมอะ
ชอบเสียงมากเลยแม่ง อืม
ไม่มีอ่ะโอ้ใช่เนี่ยอันเลยว่ะเฮียต้องคราฟเหล็กคราฟทองอย่างนี้คราฟก่อนนะทุกคนเดี๋ยวคราฟก่อนตัดไปตอนตีเลยดีกว่าไปตอนนี้ของครบแล้วนะครับทุกคนเรามาตีนี่ก่อนนะอันนี้อันนี้ติดไม่ร้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตีนี้ก่อนไป let's go โอ้โห ติดโอเคเรามาตีนี้ต่อเลยมา ถ้าติดนี่คือพี่บอกเลยงานหึมถ้าติดนี่แบบต้องกดไลค์กดแชร์ละตอนเนี้ย ติดว่าทุกคนเมื่อกี้ติดว่าเข้าห้องน้ำมาอุ้ยติดอีอ่ะโอ้ดีดีโอ้ดีดีอย่างละทีเลยว่ะทุกคนอย่างนี้ดวงพี่มาแล้วมั่งนี่ปึ๊บ
พี่เอ็มจีตีอะไรอ่ะ
พี่จะตี skin
อ๋อผมทีเดียวนะ
ใช่เหรอ
อ๋อไอชิ้นส่วน เอาไปตี skin ผมก็ตีอันอันในกล่องอ่ะสองทีแล้วก็อีกอันหนึ่งทีเดียวเหมือนกันเลย
คืออะไรเอง skin อันไหนอะ
โอ้ตามชื่อเลยพี่
คิตตี้ตอนแรกพี่ไปซื้อเองอายุสิบสิบห้า M อะแต่เองมีแล้วก็ไม่เป็นไร
ไม่ผมเอาไว้เดี๋ยวรอบที่สองเดี๋ยวซวยเดี๋ยว
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่พี่มาละรอบเนี้ยคือพี่ติดแน่นอนพี่ตีอย่างนาทีหมดอะไปเข้าน้ำก่อนนะทุกคนถ้าติดบอกพี่ด้วย
คือหนูจำเสียงไม่ได้เลย
รอเล่นกูอยู่แต่เนี่ยทุกคนแต่ว่าแต่ว่านะแต่ว่านะไม้ที่พี่อยากได้คือไม้นี่ตีแล้วแบบฟุ้งฟิ้งมากทุกคนแต่เซอร์ไพรส์กว่านั้นนะครับทุกคนนี่พี่นะครับ
น้องบอกมาเล่นด้วยได้ไหม
ได้ทำการซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ไงทุกคนดู
ไปเงินแดงครับ
อยู่นี่ให้ทายเท่าไหร่เอาคอมเมนต์เลยคอมเมนต์เลยใครทายถูกใครทายถูกบ้างพี่ซื้อมา ยี่สิบห้า เอ็ม ก็พี่ก็ซื้อให้ปางด้วยอีกอันนึงที่รักพี่ในอนาคตเป็นของขวัญเป็นไงกูหล่อมาแล้ว <laughs> รอนะครับทุกคนรอรอรอแบบ skin เข้าใหม่ก็เดี๋ยวเราไปตีกันแล้วเรามามาดูกันว่ามันสวยขนาดไหนเออ skin อ่ะยี่สิบห้า เอ็ม อ่ะ skin นั้นยี่สิบห้า เอ็ม อ่ะแพงมากตอนนี้เดี๋ยว drop แล้วมั้งนี่ เออเดี๋ยว drop ละ
พี่ตีติดไหมเนี่ย
ฮะ
พี่ตีไปยัง
ในที่ที่ น่าจะวันอื่นว่ะวันนี้ไม่ใช่วันของพี่ว่ะแต่แต่พี่ซื้อมาแล้วน้องยี่ห้า
พี่ตีไป
เอ็ม
โอ้แต่ผมทีเดียวนะพี่
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยใช่เหรอเอาดีๆพี่เกียจตีไง
ไปลุ้นดวงตีพี่ยังแบบมีตังค์เหลือมากกว่านะผมว่า
ไม่เป็นไรหรอกของต้องใช้ นานๆทีอะไรวะเขาเรียกว่าชิโนมอนปะวะ
สีอะไรอ่ะอ๋อชินนามอนนะนะ
เออ
ไม่เป็นไรพี่สุดท้ายก็สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะเพราะผมทีเดียวนะ
เออก็ถูกน้อง นี่คิตตี้มานี่ก่อนดิเฮ้ย <laughs> ก็อ๋อก็คือมันก็ติดใช่ไหมก็คือพี่ไม่ แต่พี่อาจจะเดี๋ยวรอลุ้นไงอาจจะเดี๋ยวอาจจะติดก็ได้เนี่ยขายทำทุนทีหลัง
อ๋อผมว่าแล้ว
พี่มันห่วงการตลาดไง
พี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ยี่ห้า เอ็ม อันละยี่ห้าเอ็ม
อันเดียวยี่ห้าเอ็ม
อ่าถูกต้อง
อืมแต่ผมทีเดียวนะ
เออ พี่ดูแลน้อง แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดพี่ตีติดพี่ก็ขายไง
อ๋อ
พี่มันเป็นธุรกิจไปเนี่ยขายให้คนในแข่งยี่หกยี่เจ็ด เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย
นั่นไงผมว่าแล้วการตลาดพี่นี่มันยังเหมือนเดิม
<laughs> แน่นอนเป็นไง
มองการไกล
อัจฉริยะไหมถูกต้อง
ถูก
ไม่มีรถแน่นอนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปอันดับกันดีกว่าไป ไปอันดับกันเดี๋ยววันนี้ไปโชว์กันนี่ครับรถแล่นเต่าขนองมาละเต่าขนองเฮ้ยเดี๋ยวเจอปางนี่วะ ทำตัวหล่อๆดีกว่าเว้ยทำทรงผมหล่อๆเว้ย เอาละทำผมหล่อๆแป๊บนี่เป็นไงหล่อยังเจอกันบนอันดับทุกคนดูมันจะมีแก๊งไหนบ้างไปอู้เจอไอ้น้องเวนนี่ปางอยู่นู่นไอ้ล็อกมันมานี่พอดีอ่ะ นะปางอยู่นู่นนะ
ไม่ตายหรอกนี่
ไอ้ล็อกมานี่พอดีดูดูเจอกันแล้วเช้าหน้าแดงเลยจ้ะ
อะไรเหรอ
โอ้โห เสียงเนาะเฮ้ยเดี๋ยวคิดความคิดในหัว
ดังมากอย่าคิดเลยพูดมาเถอะโอ้ถ้าจะคิดแล้วดังขนาดนั้นอย่าพูดเลย
น่ารักจังอ่ะ
เออเอาเถอะ อย่าอย่าทำตัวแก่
เน็ตเลยนะ
แก่อะไรก่อนไม่แก่เนาะ
แก่อะโคตรแก่อะเก่าด้วย
เก่าอะไรก่อนไม่เก่าเนาะคนดูดิ
ไม่ถึงชุดนี้
ดูพี่โดนด่าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวะเป็นไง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 มุกพี่เป็นไงของจริงไหมล่ะมีมุกไหมมีมุกเด็ดๆไหมเอาลงตอกๆคนเดียวจัดเลยแข่งเขาดูดิตั้งสองคนคุณทอยคุณทอยได้ยินปะทอยทอยเฮ้ย
บูททำไม
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้บูอุ๊ย
หยิบไข่ หยิบไข่ชนแก่
หลบครับสวนสวนอุ้ย
อุ้ย
โทษทีครับไม่เป็นไรนะคะที่รักอุ้ย
ถีบ
คลื่นยักษ์
เป็นมันแฮมอุ้ยนี่อะไรวะเนี่ยอุ้ย
งั้นคงจะเป็นคลื่นยักษ์ใช่ไหม
อย่าทำดิ
คือคือยังไม่มีใครเห็นเลยใช่ไหมพี่น้ำนมใหญ่กว่าครูอีก
อุ้ยนี่อะไรดูดิมันแต่งตัวอะไรกันไม่รู้
แต่งตัวเป็นอเจ้า
พี่น้ำไม่ใช่พี่บัตมีนมหรือเปล่าโซให้ดูดิ
ใช่เหรอ โอ้โหดูเสียงไอ้นิกดิ
ไม่แบ่งค่ะถีบไข่
จุ๊บจุ๊บ อุ้ย
ถีบไข่
อุ้ยไปไหนอ่ะเดี๋ยวทุกคนเราก็เข้าเมืองมาแล้วครับทุกคนตอนนี้แล้วก็มาเจอมาเจอร้านนะร้านก็กำลังจะส้มอยู่พอดีเลยก็เดี๋ยวกี้ก็ถามวอน้องนะตอนนี้มันหลังเที่ยงคืนครึ่งแล้วมันเลยเวลาเก่งแล้วคนก็เลยไปพักกัน เดี๋ยวเรามาเจอนะเดี๋ยวมีปางมามีปางมานะครับทุกคนเล่นชิวๆมามาทุกคนฝากกดไลค์หน่อยนะกดไลค์แล้วถ้าทุกคนกดหนึ่งไลค์พี่เอาเป็นหนึ่งคิว เราบอกเราบอกเข้าสิงเราบอกเข้าสิง
ไม่ก็กูเล่นไงกูเล่นของกูอย่างงี้อย่างงี้ได้ล้านแล้วอย่างเงี้ย
อ้าว คู่อ่ะเฮีย ทำไมวะ
หนึ่งสองสาม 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 เดี๋ยวเจอพี่
เจอเดอะทิปเปอร์เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเฮียไม่รอเลย
อันนี้ปีเลยอันนี้ปีเลย
ตีชิว
อันนี้ปีอันนี้ปี
อุ้ยอืม
ใช่ใช่บอกตัวตัวใหม่
อืม อุ้ย อืม
โอ้
อย่างงี้มึงโดนนะอย่างงี้มึงโดนนะ
อันนี้ต้องเวลาก่อนแล้วแค่พักพักพักยกพักยก
เอียเอ้ยกูยังไม่เอาเลยมึงเริ่มไวกูพูด อืมตายได้ไงวะ เฮ้ย
นี่เป็นไง
อะไรอ่ะไอ้เหี้ย โดนได้ไงวะเชี่ยมันอีโมกูได้ไงวะทุกคน เชี่ยอยู่ดีๆพี่ตีมันอยู่ดีๆมันอีโมกูเลยเมื่อกี้ โอ้โห ฮะเลยกู อะไรเก่งจังเลยครับที่รัก
เก่งอะไรหรือตายอย่างเดียวเลย
เอาได้เอาคืนด้วย มันดูไหน มันดู มีทุกคนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวยเลยทุกคนนี้อ่ะ เอาเร็วมาเร็วเฮ้ยโดนบัมจุกไปหนึ่งที หายหายเลยดี เลยดีเดี๋ยววะ เฮ้ยมาแล้ววะ เฮ้ยมาแล้ว เปลี่ยนเพลงก่อนวิ่งยิงล้อก่อนโดนกูอ่ะ เฮ้ยเอียอุ้ย ชูนิ้วทำเหี้ยอะไร ป้อมไม่โดนวะ หนีหนี หนีไปไหนวะ อีนุ่นอยู่รถกูก็แรงโพด ทุกคนที่ช่วยพี่ด้วย พี่โดนเซ็ตยอ อืมอีไม่โดน อืมแตกไม่แตกวะอุ้ย อุ้ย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 สวยเป็นไงเป็นไง เป็นไงทางทางยากไปทางยากไป เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย อืมอุ้ยโดนเว้ยโดนเว้ย โดนเว้ย โดนเว้ย เดี๋ยวเจอน้องอุ้ยเป็นไรเนี่ยน้องสาว เฮ้ย เฮ้ย อืม อืม เฮ้ยอุ้ย กูขอที่นัดเดียวพอแล้วลงรถไม่โดนว่ะ นัดเดียวพอ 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 เฮ้ยเราจะพัง เราจะพัง นัดเดียวพอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนดี
เอาประตูรถขึ้นมา
เป็นไรเลยจ๊ะ
ประตูรถขึ้นมา
อุ้ย เฮ้ย ได้ เดี๋ยวเจอกันไอ้น้อง เจอกันนะครับที่รักเจอกันนะอุ้ย ทุกคนเอาไงดีวะ โดนแกล้งก่อนทุกคน เฮ้ยพอแล้วยอมแล้วครับยอมแล้วครับลูกพี่ <laughs> เฮ้ยอ่าเฮ้ย ยอมแล้วครับลูกพี่ เฮ้ย กูหนี กูหนีทุกคนหนีหนีเลยหนีเลยหนีแล้วไปเลยจ้า ไปแล้วเว้ยเฮ้ยเฮียใครโทรมาวะ โทรมาปะปางโทรมาไหมอุ้ยเดี๋ยวดูทางหมดแต่ดูเธอ ว่าไงจ๊ะ
ไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวข้าจะตามตัวเองให้ถึงที่สุด
เฮีย วางเลยทุกคนอืมเรียบร้อยว่ะเชี่ยโอ้โห น่ากลัวจัดน่ากลัวจัด นี่มันหนังเรื่องนั้นเลยนี่หว่าที่นางเอกแบบ ตีพระเอกตอนต้นเรื่องอ่ะสุดท้ายแต่งงานกันเลย เฮ้ยทุกคน เราหาที่ตอมอดีกว่าหาที่แบบนี้ดีกว่าถ้าเกิดใครชอบนะคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะใครชอบแบบพี่เล่นกับปางเงี้ยก็ฝากกดกดไลค์กดแชร์เยอะๆด้วยคอมเมนต์กันมาด้วย คลิปตรงนี้แหละ the best รอหลอกก่อน รอหลอกสโตแป๊บ โอ้ยเหี้ยส่งจีไป สวยแล้วกูไม่เป็นไรหรอก มาไม่ทันหรอกไม่ นี่ อ่า <laughs> มาไม่ทันหรอก โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงวันนี้ก็เดี๋ยว พี่ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนรอ อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะเฮ้ยได้ยินแล้ววะเฮ้ยไปเลยเด้อทุกคนไปเลยเด้อไปเลยเด้อทุกคนไปเลยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย กดไลค์แล้วก็ทิปไลค์แล้วก็ทิปแชร์ด้วยไปเลยเด้อทุกคนไปเลยเด้อมาแล้วมาแล้วไปละ